ครับ กราบนมัสการครับปู่ครับ
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง
ครับผม ขอแนวทางปู่เลขจำนวนเลขสามตัว ซึ่งเมื่อวานนี้ปู่ก็ให้มาสองตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
ก็เลยกลับสิมาขอหมายเลขบัญชีปู่
อ๋อ เดี๋ยวให้หากันเด้อ
ครับ เลขบัญ
เอาวางไว้ใส่ดอก
ครับ
ว่าเป็นของลูกชายเด้อ เขาออกเลย อาตมาบ่จับเงินได้
ที่เฮ็ดจังได๋สิปู่สิได้ใช้ซั่นครับผม
อันกะมันเขาบัญชีลูก ลูกก็สิ ผมก็สิ อาตมาก็สิโทรไปให้ลูกให้เขาซื้อของมาให้เอา
ครับผม กะ ผมก็บ่ถืกดอกกัน แม่นแม่บ้านถืก 70 ปู่
<laughs>
บัดนี้แม่บ้านเราก็เลยว่า โอ้ย โอนไปปู่แหน่ว่าซั่น ปู่เราก็เว้าดีๆ ว่าซั่น ก็เลยเอา แม่บ้านเราถืกอยู่ 200
โอ้ ถืก คนมันเนาะ
ถืก 70 แม่ปู่
โอ้โห โอ้ วันหน้าพระสิได้อีกเรื่องนี้
ครับ ก็เลยอยากมาขอแนวทางเลขสามตัวนำปู่อีกแหน่ แล้วก็มาขอหมายเลขบัญชีจังซี่นะครับ
เอา เขียนเลขหมายเลขบัญชีก่อนเด้อ ธนาคารออมสินเด้อ
ครับผม
อ้าว เขียน 052
052
670
670
533
533 ติปู่
533
533
927
927
12 ตัว
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 5 เดี๋ยวผมทวนกันด้วยครับ
ครับ ว่ามา
052 บ่ปู่
แม่น แม่น แม่น
052 670
แม่น
5339
533927
533927 ครับ
แม่น
ธนาคาร
ธนาคารออมสิน
ออมสิน
ลูกชายอยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้นี่ อยู่อำเภอราศีสไลย
ออมสิน ชื่อเจ้าของบัญชีปู่
นายสุนทร ฟอกพูน ลูกชายเด้อ ลูกชายเด้อ
ครับ นายสุนทร นามสกุลหยังครับ
ฟอกพูน
พอกพูนบ่ครับ
ครับ
พอกพูนเนาะ
ติดปากแล้วพอออกเลย เห็นนี่นะครับ กับปรับเลยนี่ แต่ว่ากับเจ้ากับนายนี่นั่นเลยครับ
<laughs> เอา สะดวกจังได๋ก็เว้าละปู่ แต่ว่าก็อย่าให้ผู้ขาบาปเด้อปู่เด้อ คันว่าครับกับผมก็ได้
บ่เป็นหยังดอก มันบ่ว่าอาตมาก็บอกกับพระ กับอันพระมีแต่พระผู้ใหญ่เนาะ มันพระผู้น้อยมีแต่เจ้าอาวาสวัดเป็นจังได๋
ครับ
มันก็ติดปากที่ละวัด
ครับ
นี่จะให้เลขรางเน้นๆเลขรางก่อนเด้อสามคู่เด้อ
ครับปู่นินดำ
เลขรางฟังดีๆเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้มีแต่เลขล่างมันบ่ปู่
บ่มีเลขรางอยู่สามคู่
ล่างอย่างเดียวมันบ่ปู่ ล่างอย่างเดียวเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างนะครับ
แล้วมาจะเอาเลขบนสามตัวบนน้ำใช่ไหม
เอาครับผมมีบ่ครับผม
นี่อยู่แล้วสิเอาเลขล่างให้ก่อน
ครับผม
ฟังเด้อเขียนเด้อบันเด้อ
ครับ
แนวทางเที่ยวนี้คือเลขล่างมีอยู่สามคู่
ครับ
มี15
15
25
25
14
14
ฟังดีๆแล้วพอออกสามตัวนี่ นี่คือตัวเงินตัวทองเนี่ย
ครับผม
นี่ตัวเงินตัวทอง
ครับ
ตัวที่ให้กันเลขล่างไว้ที่มีอยู่แค่สามคู่คือกัน
ครับตัวกันเนาะบัดนี้ปู่
ตัวกันคือ82 92 81
82
92
92
81
81
ข้างบนข้างล่างนี่นี่ล่างนี่ล่างเด้อ
ครับนี่คือเลขล่าง ตัวเด่น
บานนี้
ตัวเด่นเด่นสุดตัวใดปู่
ข้างล่างบอก
ครับเด่นสุดๆ
เด่นสุดๆกับ25กับ14
25กับ14ขีดเส้นใต้เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับน้ำสำหรับตัวกันก็มี82 92 81แม่นบ่ครับ
แม่นมันครับบ่ครับก็แล้วแต่บ่ได้ว่ากันเท่านั้น
ครับ
บ่ฮู้นำ
ครับ เอา
อันนี้
บาทนี้ปู่มี3ตัวให้บ่ครับ
เลขสามตัวหลวงปู่สิให้
3 ตัวบน
สามตัวบนมีคู่เดียวเด้อพอออกเด้อ
ครับ
ที่เน้นให้คู่เดียว
ครับผม
มันก็บ่ได้หยังหลายดอกที่ข้างบนสามตัวบนก็ได้มีแค่ว่าไอ้564ไหม
564บ่ปู่
แม่น564
564
คู่เดียวสิล่ะข้างบนเลขสาม
คู่เดียว 3ตัวแม่นบ่ครับ3ตัวเลยแม่นบ่ครับ
แม่นมีคู่เดียว
ฟันเน้นๆเลยมีโต๊ดมีเต่งบ่ปู่นี่คือตรงเลย
อันนี้ผู้ก็บ่กล้าบอกดอกว่ามันสิโตสิจริงก็จะสิเฮ็ดเอา
ครับ
อันนี้ให้ตัดสินใจให้บ่ได้แต่ถ้าพอออกผู้สิซื้อผู้สิเรียน
ครับฟังเอาเด้อครับพี่น้อง FC นะครับ
อาตมาก็จะสิบอกว่าจังไดคันสิว่าเน้นแล้วคักๆมันก็โอ้ยมันก็บ่ได้ไปนั่งอยู่ในลูกฟุตบอลเนาะ
ครับ
มันคิดว่าจังซั่นจังซี่เด้อพอออกเลย
ครับ
มันก็ เนี่ยเฮาก็ อยู่นี่ทั้งนอกมวยฟุตบอลเนาะ
ครับผม
เห็นว่าแล้วมันออกไปแล้วมันก็ยังมาออกอีกอยู่นั่นเห็นบ่น่ะ
ครับ
อันบ่ได้ไปนั่งอยู่ในหันตอนนั้นเขาก็ประท้วงกัน
ครับ
อาตมาว่าโอ้สิไปประท้วงเขาอย่างน้อยเขาก็เฮ็ดให้เห็นอยู่ว่าหั่นน่ะ
ครับ
อันชุดเก่าเด้อพอออกเด้ออันซุ่มให้ไปก่อนนั่น
ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเอาหาบเนื้อมาให้บักหลายนึง
โอ้ชุดเก่าแม่นบ่ครับ
นั่นละชุดที่ให้ไปก่อนนั่น
ชุดเก่าเดี๋ยวผมก็จะลงในคลิปนี้นำให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
แต่นี่ตัวนี้ชุดให้ใหม่นี่คือเป็นชุดเหล็กรางโดยตรง
ครับ
เน้นๆแต่มีแค่3คู่เนี่ย14ครับ15กับ25นี่ละ
ครับผม
เน้น
ครับ มั่นใจหลายบ่ปูล่างนี่ครับผม
ข้างล่างนี่มันใจ2หาแห้งๆเลย
มั่นใจสองหาแห้งๆจักเปอร์เซ็นต์ปู
เอาสิสักไปเอาสัก80ไป
เอา 80% เนาะครับ
แม่น
ครับ ผมก็จะขึ้นให้เทิงชุดของที่คลิปก้อนนี้ แล้วก็ชุดมือนี้ล่าง แล้วก็ชุด3ตัวนะครับขึ้นในจอนี้นะครับพี่น้อง FC ขึ้นในคลิปนี้นะครับ สำหรับปู่นินดำนี่บ่ธรรมดา9 งวดแล้วมันบ่ปู
งานหนึ่งวันที่10เลยเนี่ย
งวดที่10ว่าแต่ออกย่ำใดนี่ได้ย้ายวัดเลยบ่ปูได้ย้ายหม่องเลยติ
ง่ายนะทีนี้จะพูดได้นี่อยู่ข้างโพ้นได้สิ
<laughs> ไม่อยู่ข้างโพ้น
ขึ้นนอนชักนอนมันหนาว
บ่ครับผม
อยู่ใดไฟกับยานคนเห็น
ครับ
ก็บ่ไกลบ้านเนาะกับไปอยู่ใกล้บ้านก็ยังมาเช้ากับลูกไปยินบาทเขาออกโซ่มากกับบ่ได้รับแล้วโทรศัพท์ก็ตื้อตื้ออยู่ในโทรศัพท์กระเป๋าเนี่ยยาม
ครับ
ว้ายว่าซั่นโทรมาหยังเนาะยินบาทอยู่บ่ได้วะ
ผมโทรตั้งแต่ตี 4ปู
อันนั้นมันหนาวมันมานอนขอนตีแกล้งไปดิช่วง6 ทุ่มตี 1มามันนอนบ่ได้นี่มันเย็น
ครับ โอ้เป็นแต่
มันนั่งของไฟก็ซ้ออยู่
ครับเป็นแต่เห็นใจปูอยู่เนาะปูเนาะ
ไอ้ในตามมีหมู่มา2 องค์
ที่ โอ้
เท่านั้นก็บ่ค่อยอยากเว้าน้ำก้นปานใดดอกเท่านั้นนะ
ที่
เขานั้นบ่ค่อยสนใจดิ
ครับ
แล้วก็ไปเพราะเป็นหมู่กันเพราะได้เป็นหมู่เว้ากันคำมือขึ้น
โอ้เพิ่นก็มาอยู่ข้างโคนน้ำกันบ่ล่ะปู
ก็ละมุม
อยู่คนละมุมติ
อยู่ในโซนยังเหลือเดียวกันน่ะอยู่คนละหัวมุม
อยู่โพ้นนั่นเป็นโพ้นผีปราสาทบ่ปู
อัน มึงส่งคือสิแม่นหวะ
โม
เป็นขับข่ายขับป้าจังเลยดอกคือจังมีหูตัวหมูตีมีตัวน้ำกลางไถหน้าเอาน้ำกลางโน้นกลางนี้ไปทันไหม
โอ้
แต่ว่าได้ยินพอออกคนนางขี้ข้อยนางจูงข้อยขายมาคนว่าแข็งแข็งแล้วดวงปูว่าซั่น
ครับ
แข็งก็บ่ย่านดอกมันบ่ได้ถือมีตู้มานำดอกว่าซั่น
ครับ
ที่ดีเลยล่ะเขาออกว่าได้ทิ้งตู้ไม่ดีเลยย่านนี้ตั้งงู
ครับ แม่นอยู่งูเป็นตาย้านอยู่ปู่
ย่านตั้งงูไปยังวะ
ครับ
คนก็ย่านคือกันหาเขาเอาลูกปืนมาให้ก็เลยบ่นั่นเลยย่านแต่คนก็งูนี่ล่ะ
ครับ เดี๋ยวปู่ผมจะโอน 1,000 บาทเด้อให้ปู่อก
เออมาโอนมาหลาย
กระเป๋ากับจกกระเป๋าของผมนี่แหละครับบ่แม่นเงินพี่น้อง FC ดอกครับถ้าพี่น้อง FC ได้ยินก็เลยตวนปู่สงสารปู่ก็แล้วแต่สุดแท้แต่เด้อพี่น้องนะครับเบอร์บัญชีก็อยู่นี่ละอยู่ใต้นี่ครับผม
เอาน้ำมันคอยห้าก็ได้หรอกเท่านั้น
ครับตัวเลขก็อยู่นำกันนี่ละมักชอบก็ได้ปู่เพิ่นนอนอยู่ข้างโพ้นเพิ่นบ่บอกเด็ดๆจักตัวเนี่ยบ่ล่ะปู่
นี่ละตัวนี้ละบักเลขสามตัวบนน่ะ
โอ้ตัวนี้บ่ได้คือได้เมื่อคืนนี่บ่ครับผม
แม่น
โอ้สามตัวบนเลขผีบอกเลยบ่ปู่เป็นผีหรือเป็นโยมเป็นนาแบบใดล่ะปู่
มันว่าซื่อๆมันก็เป็นเพราะว่าเป็นผู้เฒ่าก็ว่าแม่นมันกลางๆคนไหมสีเหลืองๆคนเนี่ยเป็นสีเหลืองๆบ่เป็นผีเลยเจ้าที่เขาแถวนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ตอนที่มันน่ะไต่ธูปไต่เทียนสวดพากันสวดมนต์ไหว้พระเพิ่นเดียวกันทำวัดแล้วก็พากันนอนเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เหลือๆมาประมาณปีนึงกูกลัววะ
ครับ
อาตมาจังได๋ลูกนางโจโคเลยบุคือเป็นจังซี่ว่าซั่นเนาะโอ้ใส่ได้อยู่ตัวนี้ว่าเนาะ
ครับ
ลองมึงมันก็สิว่าจังไดเนาะเพราะว่าเพิ่นให้จังซั่นเนาะ
ครับ
มันก็บ่แปลกเลยล่ะพอออก
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันเพิ่นได้ออกดุลดอกใดสิออกไปก่อน
564นี่ติ
แม่นบ่ทันได้ออกจักเทื่อใด
เอา
ระวังดีๆใด
ระวังดีๆเห็นบ่ติปู่
ระวังดีๆ
เพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นบอกเป็นตัวปู่
มันเขียนใส่กรงไม้เด้ใส่เงาไม้ไว้
เขียนใส่เงาไม้ไว้ติเป็นตัวแดงหรือตัวดำ
ไว้แล้วครับพอดีในความฝันนั่นเขียนใส่เงาไว้คือความฝันนั่นดูฟูขึ้นมาในจิตในความฝันนั่นเห็นบัด
ครับ
ว่านี่เด้ออยู่ในเงาไม้นี่สิไปดอกว่าซั่น
ครับ
ในความฝันน่ะลุกขึ้นมานั่งเบิ่งอู้ยพระตรงงามแต่แดงจึงๆอยู่ไหม
ครับ
ออกเรื่องอุ้ยหุ้ยไงโอ้ยว่าซั่นดอกคืออยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
หลังจากนั้นก็มาหลับไปหน่อยหนึ่งก็มันได้ดีขึ้นเป็นเดียว
ครับ
ตอนเขาเอาเนื้อใช้กระตาหาบมาวางให้ปรับตัวเขาว่าซั่น
ครับ
โอ้เนี่ยไอ้หน่อยเนี่ยก็จะมาให้ลายแกจะปากให้เลยเอาให้เฝ้าเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
จังไหนล่ะอาตมาว่ามีแขวสีหยำนะวะ
ครับ
เออก็จะสิว่าเนี่ยพอออกก็ชี้ซ้ำนี่ล่ะพอออกในความฝันเนาะ
ครับ
นอนอยู่กลางต้นคนละมุม
ครับผม
มีหยังเพิ่มเติมอีกว่า
กะบ่มีแล้วปู่กราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขคลิปก่อนนี่ก็มีตามที่ช่วยเห็นเด้อพี่น้อง FC เด้อบาดนี้คลิปนี้มื้อนี้นะครับล่างมี15 25 14 เน้นไปที่25กับ14แม่นบ่ปู่
แม่นแล้ว
ครับสำหรับตัวกันมี82 92 81นี่คือเลขคำนวณบ่ปู่นี่
แม่นเลขคำนวณซุมมื้อ
ครับ บาทนี้เป็นเลขที่ไปนอนอยู่ข้างโพ้นเขานิมิตฝันเห็นตัวแดงจึงคืงมันว่าปูสามตัวนี่
แม่น
ตัวแดงจึงคืงเป็นอาจจะเป็นเลขบนเลขล่างก็สุดแท้แต่พี่น้องสิซับสิหมุนเอาเด้อนะครับแต่ว่าปูไหมานี่5 6 4 3ตัวตรงๆเลยแม่นบ่ปู
แม่นแล้ว
ครับผมกราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อปูเด้อ
เจริญพรโยมเจริญพรอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ครับการโอกาสครับปูครับ
อยู่ดีไม่แห้งสวัสดีสวัสด
ครีับการโอกาสครับสาธุสาธุ
ออกก็อย่าลืมซื้อเด้อล่ะ564นะ
ครับผม
ถ้าเป็นซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้ในจักคู
ครับผม
ว่าถ้าได้ขี่รถเบนซ์นำเขา
โอ้ยสาธุสาธุ
ว่าได้ขี่รถเบนซ์มาหาแน่
ครับผม
ใกล้ๆสิเข้าพรรษาสิหาบอกหมองอยู่ดอก
ครับผมสิหาเห็นบ่เนาะปูไปเรื่อยๆบัดนี้
โอ้บัดงูสิเข้าพรรษาก็สิงูมาบ้านเจ้าของซะเนาะ
ปูย้ายมองได้อยู่เด้อปูแต่ว่าปูอย่าย้ายเบอร์
เบอร์เก่านี่ล่ะ
ครับผม
เบอร์เดียวเนี่ยเงินกับบ่กล้านั่นดอกเพราะว่าเงินอยู่นี่20กว่าบาทนี่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเอาว่าจะโทรหาพี่น้องซื่อๆเนี่ย
อ้าวครับผมครับเดี๋ยวผมโอนให้เด้อปูเด้อ
ว่าเจริญพรโยมเจริญพร
ครับกราบน
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
กราบนการครับปูครับ
เป็นโชคให้หมานอีก